รอยลิขิตเล่ม2เขียนโดยทมยันตี บทที่15นายแย้มรามือจากการชงกาแฟ เมื่อเห็นว่าลูกค้าที่ก้าวมาใหม่เป็นใคร หนุ่มน้อยหน้าเข้มผมยุ่ง ยกมือไหว้ด้วยสีหน้าเป็นปกติก่อนจะบอกว่า ผมจะมาบอกโบเรื่องติวครับ ครั้นเห็นอีกฝ่ายหนึ่งยังเฉย จึงอธิบายซ้ำว่า ก่อนสอบจะมีคนมากวดวิชาให้ แต่เราต้องจัดกลุ่มให้เขา โบไม่ได้ไปเรียนหนังสือมา2 วันแล้ว ผมจะมาถามว่าเขาจะเลือกกรุ๊ปไหน แท้จริงที่นายแย้มคำนึงนึกอยู่ในใจขณะนั้นคือ ถ้าจะมีอะไรเสียเป็นแน่แท้ถึงตามมา แต่ดวงหน้าซื่อกิริยาเรียบร้อย ทำให้ผู้สูงกว่าด้วยวัยวุฒิถอนใจ ไม่ค่อยสบายเป็นไข้หวัด เห็นว่าจะไปเรียนหนังสือวันนี้ รอเดี๋ยวจะไปตามให้ หากทันทีที่พูดจบ ฝ่ายนั้นก็โผล่หน้าออกมา แม้ดวงหน้าจะซีดเซียวมีผ้าพันคอรุงรัง ทว่าในมือยังถือถาดแก้วที่ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยมาถาดใหญ่ อ้าว นายแย้มแสดงอาการเหมือนไม่สนใจ แท้จริงทั้งหูทั้งตาคอยสังเกตการทุกระยะ ไม่สบายเหรอ เป็นไข้หวัด เมื่อหลานสาววางถาดแก้วลงตรงหน้า นายแย้มก็ดุเบาๆเพียงว่า ไม่สบายอยู่ไปยกมาทำไม เดี๋ยวจะยกเอง ไม่เป็นไรหรอกนะ เรื่องที่หนุ่มสาวทั้งสองสนทนากันเป็นเรื่องเรียนที่นายแย้มไม่เข้าใจ หากเชื่อแน่อยู่ในใจว่า สงสัยจะเอาเรื่องเรียนบังหน้า แต่ถึงกระนั้นยังมีแก่ใจชงโอเลี้ยงไปวางให้ ขอบคุณครับ ฝ่ายชายยกมือไหว้อย่างรวดเร็ว ทว่าคนมีน้ำใจก็ยังทำหน้าเฉยอยู่นั่นเอง น้า ขอกาแฟแก้วสิ เสียงแม่ทวินหวังนั้น ตรงกับที่นายแย้มเคยบ่นว่า พูดทีดังไปสามคุ้งน้ำ ฉะนั้นหนุ่มน้อยผู้มาใหม่จึงสะดุ้ง หันไปสบตาแม่ทวินหวังซึ่งมองมาพอดี อ้าว นั่นใครอ่ะ เมื่อคิดสิ่งใดอยู่ในใจ ส่วนใหญ่มักจะหลุดออกทางปาก แฟนเหรอโบ เด็กสาวหน้าเป็นสีจัดขึ้น ขณะที่ดุษฎีตอบอย่างสุภาพว่า ผมเรียนหนังสือห้องเดียวกันครับ นั่นสิ แล้วมาทำไมเนี่ย คราวนี้นายแย้มขัดขึ้นเสียก่อน กาแฟได้แล้ว อย่าไปยุ่งกับเด็กๆเขาเลย แม่ถวิลหวังขมวดคิ้วก่อนจะเดินไปฉวยแก้วกาแฟ เดินไปทรุดตัวลงนั่งร่วมโต๊ะด้วยอย่างหน้าตาเฉย บ้านอยู่ไหนทำไมมาถึงนี่ พี่หวิน เสียงนั้นเบาแต่เน้นหนักอย่างคนมีอำนาจ ฉันมีธุระจะพูดกันไปก่อนได้ไหม แม่ถวิลหวังเป็นฝ่ายหลบตา ยอมลุกอย่างว่าง่าย หากยังมีอาการกระแทกเท้านิดๆฮะ ลงไปมาหาสู่ อีกหน่อยได้งามหรอก ถึงจะหลบกลับไปยังห้องของตน แต่แม่ถวิลหวังก็ยังเมียงเมียงอยู่แถวหน้าต่าง ซึ่งเปิดมามองเห็นโต๊ะที่หนุ่มสาวทั้งสองคุยกันอยู่ได้ชัด จะทำยังไงดี หัวใจของแม่ถวิลหวังเร่าร้อนด้วยผลประโยชน์ของตน เดี๋ยวจะยุ่ง ด้วยเหตุนี้แม่ถวิลหวังจึงคิดว่า เห็นจะรอช้าต่อไปไม่ได้เสียแล้ว อดีตผู้กำกับ
Sample complete. Ready to continue?